มาสวัสดีครับผม ชุดนี้เป็นสายสายแม่เขาจะเป็นบิ๊กกัปมหานครเสือดำนะครับ ส่วนสายพ่อจะเป็นแสนกลมหานครไทสันเสือดำ ชุดนี้ห้าเดือนกว่านะครับห้าเดือนกว่าเกือบเกือบหกเดือนแล้วครับ ตอนนี้ตัวตัวเมียนะครับตัวเมียกิโลเก็ต ครึ่งเกือบเกือบครึ่ง ตัวเมียกิโลเก็ตเกือบครึ่งนะครับ ส่วนตัวผู้สองกิโล เกือบเกือบสองกิโลหนึ่งนะครับรอยชนอยู่ที่สองหก สองห้าสองหกนะครับชุดนี้ รอยโตนะครับกระดูกโครงสร้างหายห่วงครับ ต้องห่วง กระดูกดีโครงสร้างดีแน่นอน แม่นวิเศษแน่นอนครับชุดนี้หนักเร็วแรงหายห่วงครับ กระดูกโครงสร้างจิตใจใครอยากนำไปพัฒนาก็ ทักมา คู่นี้ก็ราคาไม่แรงครับผม พาราไม่แรงพาราไม่แรง จับต้องได้แน่นอนครับ สวยไรที่ติครับผม กระดูกง่อนๆเลยนะครับชุดนี้หายห่วงครับ จิตใจเบอร์แข้งกระดูกโครงสร้างนี่หายห่วงนะครับ ความแม่นก็แม่นพิเศษแน่นอนครับผม เกือบเกือบหกเดือนแล้วครับตัวเมียเริ่มลองแล้วครับ สวยครับ